โอ้ยแปดแสนวันนี้โอ้โหไปชนมาชนะอีกแล้วลูกพ่อเก่งจริง ๆ เลยโอ้โหโอ้โหล้มล้มไอ้แดงยอดขุนศึกเจ้าถิ่นได้โอ้โหได้เงินมาอีกแล้ว ลูกวันนี้เก่งมากโอ้โหอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยโอ้โห
อ๋อพี่ลงมาดิพี่
เอ้าวันนี้ชิวเขาโอ้ยไปตีไกลมากไหม
อุ้ยมาจากไหนพี่มาจากไหนพี่มาจากไหน โอ้ยได้ได้ได้ชนะป่ะพี่
มือนี้ชนะอีกแล้ว
โอ้ยวันนี้เลยแรกกินเรา
โอ้ยแมนโอ้ยจัดไปบักแปดแสนเก่งคักโอ้
โอ้แรกเรียกผมเนี่ย ยอดยอดยอดไปไปไปตีใส่ไหมนี่
ไปตีบอลพุ่นแล้วพุ่นฟังพุ่นน่ะ
โอ้
โอ้
งามเนาะไก่ไก่งามเนาะคนเอาเนาะโอ้
งามแล้วตัวนี้โอ้ชนะอีกแล้วมื้อนี้ได้เงินอีกแล้ว
ครับครับโอ้เจ๋งเจ๋งนี่นี่เจ๋งเนี่ยวันนี้เจ๋งวันนี้เจ๋งเนี่ย
โอ้หมานหมานวะหมานหมานโอ้
หมดแรงอย่างเราผมนะหมดแรงอ่ะ
โอ้ยจัดไปน้องเออจัดไปจัดไป
หมดแรงอย่างผมเลยเออตั้งเลย นี่แหละ
เอ้ยเก่งเก่งโอ้โห
หมดแรงอย่างเราผมเนี่ย โอ้วันนี้กินเหล้าพี่เหรอ
เออได้ได้ได้ไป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 น้ำกันบุญ
เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเลย
โอ้โหไปตีย่ำไดชนะมาทุกรอบไหม
มาฐาน เมียนเมียนมาฐานมาฐานมาฐาน
โอ้ มันเก่งว่ะไก่ตัวนี้
มาฐานหลีมาฐานหลี
มันเก่งอีหลีไหมไก่ตัวนี้โอ้โห
โอ้ไก่งามเนาะไก่งามเนาะ
งามงามงามนี่โอ้ยนี่แปดแสนตีมาชนะอีกแล้วมันนี่โอ้ได้มาหาหมื่นเด้
ทีเด็ดทีเด็ดเลยหามาเลยบ่ป๊อดจังสี่ผมจะร้องเนี่ยจังเสียเจ้าบ่เราเลย
หาหมื่น เอ้ยจัดไปน้องเอ้ยโอ้ย
เจ้าเบลเรามา เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป่าไว้ให้เจ้าเบลเรามาเลยเดี๋ยวผมหายดี
ได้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 เดี๋ยวพี่อาบน้ำไก่ไม่ใช่บาท
กินกล้วยกินกล้วยนะโอ้
เก่งเก่งโอ้ยไก่เก่งไหม
กล้วยวะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้รางวัลมันจะน้อยนะ
ทำไมมัน
อืมมักกินกล้วยยังเนาะ
โอ้ไก่กินกล้วยไปแล้วเสียเดี๋ยวกินกล้วยน้ำมันได้ปะเดี๋ยวมันเจ๋งคือไก่เนาะ
อืม เฮ้ยไก่เก่งเนาะอืม
อันเดี๋ยวมันเจ๋งคือไก่เดี๋ยวมันเจ๋งไก่
ตัวจะกินหยังมื้อนี่
เราครับเราเรา
กินเหล้า
จะชุดชุดชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
โอ้ย จัดเลยดอง
ชุดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมมือใกล้ให้เดี๋ยวผมมือใกล้ให้
ไอ้จัดให้เออไก่มันตามตำราเลยนี่ไก่มัน
อืม อืม
โอ้ยเบิ่ง
อืมงามเนาะ
ไก่งามงามตัวเบิ่งเอา
เอามาเดี๋ยวผมก็ให้ จะไปเอาเราไว้เอาไว้โอ้
ด้านในฝากไก่เลยเด้อนะให้ไปซื้อเราก่อนเบิ่งดีๆเด้อไก่ไอ้อะ
โอ้ไก่คืออ้วนเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งผมเบิ่งให้เดี๋ยวผมให้
โอเค
ไก่คืออ้วนดีเลยวะป๊อดเนื้อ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 เนาะเอากัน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 อยู่นี่เด้อดีเด้อเด้อโอ้ไก่เก่งผมตัวเนี่ย
โอ้ยมื้อนี้มาหาน้องๆอ่าที่ชุมนุมกันอยู่นี่ <laughs> สิหาแนวแซ่บๆกินนี่จักสิไปหาอยู่ไสน้ออยากกินไก่ใต้น้ำครับ แต่ว่าบ่มีหม่องกินครับ เอ้า
เฮ้ยไอ้สวัสดีครับโอ้ยมาสิ
เอาสวัสดีน้องสวัสดีสวัสดีเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
ไอ้มาสิโอ้ผมผมเบิ่งไก่เบิ่งไก่ให้พี่ดม
โอ้เบิ่งไก่
พี่พี่ดมมันไปซื้อเหล้าไหม
บ่
เมียนเบิ่งไก่ให้พี่ดม
ไอ้อยากกินไก่ใต้น้ำเนี่ยได้ยินเขาว่า มันแซ่บว่าซั่น
บ่
เออ
เฮ้ยมันสิยากหยังไก่ใต้น้ำมันน่ะ
อยู่แถวนี้อ้าย
เดี๋ยว ผมจัดการให้
เอออยู่แถวนี้อ้ายไปหาร้านไปหาทุกร้านแหละบ่มีหม่องกินว่าซั่น
บ่อายอยากกินบ่
อยากกิน
ได้เดี๋ยวผมจัดให้
เออจัดให้สิจัดจังได
นี่เด้
อ้ายบ่เคยเห็นเขาเฮ็ดจังเทื่อได้ไก่ใต้น้ำน้องเฮ็ดเป็นแม่นบ่
เห็นเป็นครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
จัดให้บ่
จัดให้เลย
ตอนนี้พร้อมบ่
พร้อม
เอาตอนนี้เลยนี่สิได้กินเที่ยงพอดีนี่
นี่ก็ไม่หิวพอดีดิ แม่กำลังเพียงพอดีหิวพอดีดิ
เออเอาเอาเอา
อะไรเนาะ
เออสิสิหาไก่มาจากไสบัดนี้
นี่ดิ
ฮะ
นี่ดิตอนนี้ดิ
เอาเอาตัวนี้เลยบ่
ตอนนี้เลยนี่เป็นเสียบดิ
บ่เอามันมันมันไก่หยังเนี่ย
เฮ้ยไกลไกลไกลมันมีคนเจ้าของตรงนี้เฮ้ย
ผมมีเจ้าของมันวะเอาเอาเอาตัวตัวนี้ก็เอา
แม่นแม่นแม่น ไกลไกลผมเนี่ยไกลผมเนี่ย
เอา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 จัดการด้วยซะนะไก่ใต้น้ำเด้อไก่ใต้น้ำเด้อ
ไม่ใช่วะ
ไก่ใต้น้ำเดี๋ยวจักแล้วไอ้ายก็บ่ฮู้เลยเฮ็ดจังได
เดี๋ยวจะกันไหนเดี๋ยวกันไหนเดี๋ยวกันไหนเดี๋ยวกันไหน
เฮ้ยซีอิ๊วขาว
ฮะ
มันมันมันแมนอยู่บ่
นี่แหละไก่ใต้น้ำของแท้
เอาอีหลีบ่
นี่ไก่ใต้น้ำของแท้เสียได้กินนี่
มันแมนบ่เนาะ
เอาความแท้เนี่ย
มันจังสีอีหลีบ่ซีอิ๊วขาว
นี่แหละไอ้ไก่ใต้น้ำของแท้
มันแมนบ่เนาะ
มันแกนโพดดิ
เอาเอาเอา
สิวขาว
ครับผม
เฮ็ดอิหยัง
ไก่ใต้น้ำ
โอ้ยไก่ใต้น้ำอิหยังแบบนั้น
เอานี่แหละไก่ใต้น้ำของเนี่ย
โอ้ยมานี่มานี่เขาเฮ็ดแบบนี้
ว่า
ฮะบ่แม่น
มานี่ไอ้เสียนให้เบิ่งไอ้เสียนให้เบิ่งมานี่
ไอ้ผมเบิ่งกันน่ะ
บ่แม่นจังซี่บ่
บ่แม่นบ่แม่นครับ
บ่แม่นจังซี่บ่ไอ้โซ่เอ้า
มาไอ้เสียนให้เบิ่งมา
กันผมเบิ่งกันน่ะ
โอ้ย คนเปียกเบิดละบาดดิ
เขาบอกว่าอุ้ยเห็นมาก
โอ้ยสีสีขาวก็ได้ เอาไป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 
มาไอ้เสียนให้เบิ่ง
สอนผมไม่ได้สอนผมไม่ได้
เออ
โอ้ย
เขาเฮ็ดแบบนี้ไก่ใต้น้ำน่ะเขาเฮ็ดแบบนี้
เอามันบ่เอาเดี๋ยวเอาไก่ไปไต่น้ำมันได้กันบ่บ่ได้เอาไก่ไปลงไต่น้ำบ่
บ่ อันนั้นมันไก่มุดน้ำตัวนั้น
ไก่บ่น้ำบ่
แม่น
อุ้ย
ไก่ใต้น้ำเขาเฮ็ดแบบนี้ไก่ใต้น้ำ
ผมก็นึกว่าเฮ็ดจังซั่นเนาะไก่ไต่น้ำผมก็นึก้ว่าเอาไก่ไปไว้ไต่น้ำก่อนเหรอ
โอ ย
อ่าไอ้ายเฮ็ดให้
เฮ้ย
แล้วก็มาเฮ็ดเนาะ
เบิ่ง ไขผู้ใดเขาพาเฮ็ดแบบนั้น ไก่ใต้น้ำมันนี่อ้ายสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาเฮ็ดข่อยเบิ่งกันน่ะเอา
เออ
อยู่ไสละมองเฮ็ด
อ้าย อ้ายสิเฮ็ดให้กิน แป๊บหนึ่ง
อยู่ไสละมองเฮ็ด อยู่ไสมองเฮ็ด
โอเคครับผม
เฮ็ดนี่เลยครับ
เอาเอาเอาโอ้สีขาวก็ได้
เรียบร้อยแปดแสนโอ้เอาโหสิครับเด้อแปดแสนเอ้ย ไปสู้ที่ชอบที่ชอบเด
เออ้
อ
อืมอ๋อ ไก่นี่ต้องใส่โตใส่โตจังไหนก่อนน้องเนี่ยนะเอสโซ
ไก่ต้องมีอายุจักหน่อยครับ
มีอายุจังหน่อยบ่
เฮ็ดไก่แต่น้ำ
โอ
ค้รับ
แสดงว่าบักแปดแสนนี่พอดี
พอดีครับ พอดี
ซ้ำซ้ำอยู่ในซุ่มน่ะบ่ได้บ่
อันนั้น อันนั้นมันมันน้อยเกินครับ เนื้อเนื้อมันสีเนื้อมันสีอ่อนเนื้อมันสีพลอยครับ
อ๋อต้องต้องเหนียวเหนียวแน่แมันบ่
ต้องเหนียวเหนียวๆแน่ครับเทียบแต่น้ำ
อืมอืมตอนนี้ก็ขั้นตอนการสับ
ขั้นตอนการสับครับ
สับนี่เฮ็ดตอนไงบ่จังได
ก็พอประมาณครับ พอดีคำครับ
เออเออ เออเออ
น้อยน้อยเกินก็บ่ดีใหญ่เกินก็บ่ดีครับ
โอ้ตอนตอนต้มแมันบ่
ครับ อ่า ใส่หม้อหนึ่งหนึ่งครับหนึ่ง
พูดถึงชิ้นเนี่ยขนาดพอดีพอดี
ขนาดขนาดพอดีครับ
เออขนาดพอดี อ๋อสิซับให้เบิ่งแม่นบ่
ครับ
อ๋อเอาเอา
พีเอโซเพิ่นขึ้นจะพีเอโซนี่ฉายาได้ไหมเนี่ยเจ้าตะกี้
อืม
โอ้
เจ้านักเลงบ่เจ้าแบบดับเอโซก็นี่สองเที่ยวเก่าบ่
นักเลงนักเลงนักเลง
บ่
นักเลง
บ่
ได้
โอ้ย
ได้มาย้อนนักเลงเหรอหรือหรือจังไดคำว่าดำเอคำว่าเอโซ
อัน มันยังสีไหมครับ พอดี ขับมอไซค์ครับ ขับมอไซค์กับ
แล้วจังได
มีแน่ครับ นั่นอันนี้แน่น้อยหนึงครับ
จังไดล่ะจังไดมาสายาเอโซได้
ไอ้ ฉายาเอโซไปไปล่มอยู่ไปล่มอยู่หน้าปั๊มเอสโซครับ
โอ้ยไปลม
ครับ
ขับมาใส่ลมจะดับมาเอโซ
แม่นครับมันมันขวบมัน
เขาได้ต่างจากเอโซโอ้ยตาย
นึกว่าอันธพาล นึกว่าอันธพาลสองสี่เก้าเก้า
ผมบอกมันโหดมันดับเอโซ
หมู หมูก็เซะเหมยหมูก็เลย
ผมบอกมันโหดมันดับเอโซ
ส่งโรงพยาบาลครับ
เออ บัดได้แท้
ขี่มาใส่ลม
หนาปั้ม
เอโซ
หน้าปั๊มเอสโซครับ
เห็นว่าก็ได้
โอ้ยตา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 ย
เออเอาเอาเห็ดไก่ต่อ
เอาหูใจทีมากเลยนะครับ
อืม บัตรได้แท้เครื่องในมีบ่เขาเอามาไอ้มีบ่ปกแปดแสนมีเครื่องในบ่
อ่าดึงดึง
ฮะเอาเอาเอาอื้อคิ้วขาว โอ้ย
ยังหล่นเหรอ
อืมเครื่องในเด้อ
ครับ
เครื่องในบักแปดแสนเจ้าของมันคือสิบ่เห็นหรอกเนาะ
บ่เห็นครับบ่เห็น
เห็นโดนแล้วไปโดนแล้วไปโดน
ไปโดน
โอ้ยแปดแสนเอ้ยเนาะ
โอ้มีดกับคมครั้งเนาะ
มีดคมครับ
อืม
กี่ตำนานหรอกแปดแสนตอนนี้
เออ เอโซ
เป็นอะไรง่ายปะนี่
ครับผม
ตาเร็วง่ายบ่ให้ให้น้องไปเฮ็ดหยังก่อนนี่
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ให้น้องไปหนึ่งเขาก่อนบ่
หนึ่งเขาครับหนึ่งเขา
ไปล่ะไปหนึ่ง
หนึ่งเขาบ่
ครับผม
เขาก่อน
ครับเดี๋ยวผมมีหนึ่งเขาครับไป
หนึ่งเขา
ก่อก่อไฟเด้อ
ครับครับโอเคครับโอเคโอเคโอเค
เออเออเตาใดก็ได้สองเตาละ
หนึ่งเป็นบ่ล่ะ
ฮะหนึ่งเป็นหนึ่งก็เป็นเนาะ
บ่
คนเฮาเกิดมากันหนึ่งเขากินเป็นเพิ่นละแม่นบ่แม่นบ่เนาะ
โอ้ย
อืมอืมไปไปเป็นหนึ่งเขาตาไก่ใต้น้ำนี่เขาใส่วัตถุดิบหยังเนี่ยเอโซบอกบอกบอกน้องที่อยู่เขาเนี่ย
อ๋อครับผม นี่เขาเฮ็ดแบบนี้ไก่ใต้น้ำ
อืมมีหยังเนี่ย
หนึ่งละมีบอกแปดแสน
มี อ่าบอกแปดแสนบอกแปดแสนเอาสิใส่คือพริกแห้งครับ
เออเอา
เออ
พริกแห้งกระเทียม
อืม
กระเทียมหอมแดง ใบมะกรูด
อืม
ตะไคร้สิงไคร้ครับสิงไคร้หรือว่าตะไคร้นะครับหัวสิงไคร้
หัวจิงไข่บ่เออตะไคร้อ๋อเอาเอาเอา
แล้วก็ข่าครับข่าข่า
อ่า
ครับครับ
ข่านี่เขาสิโขกโขกส่วนหนึ่ง
เออ
อีกอีกส่วนหนึ่งสิใส่เป็นเป็นแว่นใส่พร้อมใบมะกรูดครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้อันส่วนที่โขกกับโขก
แล้วแล้วเนี่ย
ครับ อันนี้รากผักชีครับรากผักชีเพิ่มความหอมครับ
ห่างพื้นที่เด้
เอาใส่
เพิ่มความหอม
เออ
นั่นมันใส่ได้อยู่บ่ไอ้
แล้วก็นี่ครับพริกไทย
เออ อ่าเออ
พริกไทยครับพริกไทยพริกไทย
แล้วแล้วที่หั่นห่างๆ
อ่าอันนี้ต้นหอมผักชีไว้ถ้าโรยโรยตอนมันสุกแล้วอ่าเป็นเป็นแบบว่าขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ
อ๋อ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง
พอมันสุกปุ๊บได้ที่ปั๊บเราเอาต้นหอมผักชีโรยเลยครับโรยแล้วก็คนให้เข้ากัน
นั่นเห็นรอยจื้อไว้เด้อ
ครับมันจะเพิ่มมันจะเพิ่มความหอม
อืม
ครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับไอ้ให้
ต่อ
ครับผม
ผมรู้ครับเดี๋ยวไปใส่
ต่อไปนี้ก็สิเป็นการ
เป็นการโขกตำครับ
ตำ
เป็นการตำเครื่องครับ
อ่าอ่า อ่าเอาเอา เอา
เริ่มเริ่มจากพริกไทยครับพริกไทย
เอาครับผมจัดการเลย จัดการเลย
ให้ผมทำบ่
โอ้
แม่นครับแม่นเดี๋ยวจะได้
เออให้ให้ให้ซีอิ๊วขาวตำเออเอาเอาแห้งดี
ครับ
เออเอาเอาเอา
อ่าเริ่มจากเริ่มจากพริกไทยครับพริกไทยใส่ห่อหนึ่งเลยครับใส่ไปห่อหนึ่งเลย
เออ อืม
มันจะเผ็ดเริ่มใส่เพิ่มความเผ็ดครับ
ความเผ็ดความหอมเห็นปะ
ครับผม
พอดีมือเนี่ยครับ ผมว่าเนี่ย
เอาละเอียดบ่ละเอียดบ่
เอาพอประมาณครับบ่ต้องละเอียดมาก
พอปะพอทำนึงเนี่ยเนาะเออเอาต่อไปพริกแห้งเออพริกแห้งพริกแห้ง
ครับ เนี่ยพริกแห้งครับพริกแห้ง แล้วแต่มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแล้วแต่ครับ
อ่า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 
แต่ว่ามันต้องมันต้อง
เผ็ดได้จังหน่อยเนาะ
เผ็ดแน่จักหน่อยครับไก่ใต้น้ำ
อ่าอ่า อ่าเออ
ครับ ต่อไปก็เป็นข่าครับ
อืมอืม
ข่า
ค่ะ
ไปพอประมาณครับ
หั่นไว้เรียบร้อย
ครับผม
เออ คือคือคือบาทที่นี่เออ
ข่าตะไคร้ครับข่า
ต้องเขาคั่วดูดูได้ซีอิ๊วขาว
ครับผม
เออ
ครับไปครับครับ
ตะไคร้เขาต้องหลายๆจักหน่อยครับ
อืม
ตะไคร้
เอาไปยังที่เหลือใส่หลายพี่
หลายๆให้มันมันมีกลิ่นหอมมันดับคาว
อ๋อ
อืม
ตะไคร้
รับข้าวได้ดี
ดับคาวได้ดีครับ
ครับแซ่แซ่บพร้อม เป็น
แซ่บพร้อมครับ
เป็นผักพร้อม
ครับ
เราอย่างอื่นเอาเข้าเลยบ่
อย่างอื่นก็ดับได้ครับ
หวงหันเด้น้ำบักตูมหวงหันเด้เนาะ
เอาได้ น้ำบักตูมครับน้ำบักตูม
น้ำบักตูมน้ำบักตูมกันรับได้โอ้
เอออย่าสูไปหากินเหล้ากินยา
ครับ
มันบ่แม่นแนวเนาะ
มันบ่แม่นแนวแม่นแนว
เออ
พอพอมันแหลกได้ทีพอประมาณนะครับก็ตามด้วยหอมแดงครับ
ตอนตอนตอนนี้เอ่อได้แบ่งมรดกยัง ได้
ยังยัง
ได้ได้ที่ยัง
อ๋อได้ที่ครับได้ที่ได้เริ่มเริ่มได้เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้ว
ซับเนี่ย
อ่า
ครับเริ่มได้แล้ว
ซับนี่กันเลยเนี่ยโอ้ย
อ่า
อันนี้คือหอมแดงครับหอมแดง
หอมแดงหอมแดง
หอมแดง
ทำนี่ละห้าบาทสิบบาท
ครับผม
หอมแดง
ซีอิ๊วขาวเอ้ยเออ
หอมมันมันหอมแดงหรือหอมชมพูครับ
หอมแดง
หอมแดงหอมแดงหอมแดง
หอมแดงนะ
ครับ
แต่มันสีชมพูละ
ครับ ต่อไปละบาดดิ
ต่อไปกระเทียมครับ
กระเทียมอืมใส่หลายบ่
กระเทียม
เยี่ยม
ใส่หลายบ่
กับพอประมาณครับพอประมาณเอาเอาเบิงเบิงกันนี่ครับ
พอประมาณว่าทำนี่แหละเนาะ
เบิงไก่หน่อยหลายเบิงเนื้อไก่ครับ
อืม
อันนี้คือเขาจะเอาลงไปคลุกคลุกกับเนื้อไก่เลยครับชิ้นไก่
กูกับบอกแปดแสนเนี่ย
ข่าที่ว่าหั่นหั่นเป็นชิ้นครับ กับใบมะกรูดฉีกครับ
อ่า คุกคุกตอนสดเลยมันบ่
สดครับ
อ๋อโอเค
คือ
อืม
เครื่องนี่เครื่องที่เฮาตำนี่พริกแกงนี่เฮาสิคลุกคลุกคลุกให้มันเข้ากันกับ
อืม
ไก่ครับ
อืม
แล้วก็นี่โรยลงไป อันนี้เฮาก็โรยลงไปเลยครับโรยไปในเนื้อไก่เลยครับ
เอาโรยลง อ่าโรยโรยเลยนะไอ้ผักผักผักชิ้นไงเนี่ยนะ
ครับ ครับใบมะกรูด
อ่าใบมะกรูด
ข่าหั่นเป็นชิ้นนะครับ
ไอ้คาชิ้นเอา
เฮาตำน้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นน้ำครับข่าน่ะ
โอ้ย
ครับ
สิเห็นให้หน้าตาดีพร้อม
แม่นครับแม่นแม่น
อืมหาหน้าตาดีคือ
หน้าตาดีคือครับ
คือเอสโซนี่ละ เออคือซีไอ้ซีขาวนี่ละ
ครับผม
เออให้ไอ้ายเป็นผู้ให้ผู้เดียวเนาะ
ครับอ่าสูตรนี้ที่ใส่ใส่ใส่ปลาร้านะครับ ใส่ปลาแดกน้ำ
ใส่ไปแล้วเนาะให้นัว
ให้มันนัวครับ
เข้มข้น
ครับ
อืม
ใส่ปลาแดกน้ำปลาแดก
ขั้นตอนต่อไป
สัก ครับสักสองช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะแล้วแต่ครับแล้วแต่ความ
อืมอืม
ไอ้ไอ้ครับ
เอา
พอดีสุดแม่ไอ้ไอ้หิวขอไอ้มีหยังกินมาเนอหรือว่าสิ
Where
มีหยังไงซอยบ่ครับ
Where are you come from เจ้ามาแต่ไส
ผมมาแต่ไอ้บ้านโน่นนี่นะไอ้
เออ
พอดีผมสุดครับหิวขอแม่ไอ้แล้วเรามีหยังให้ผมซอยบ่ครับเนี่ย
เออ ซอย มีมีมี
ซอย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 ยังไงให้เรายังครับ
ซอย ซอย ซอยอยู่ซื้อไป
โอ
ไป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 นั่งอยู่ซื้อ
้
โอ้ เป็นอย่างที่ว่าใกล้ใต้น้ำ ต่อไปนี่สิเป็นตารางแม่นวะ
ครับผมครับ
ฮะ
ตารางครับ
ฮะตารางอย่างนี้บอกโอ้โห
คุกคุกครับคุกคุกคุก
โอ้คลุก
ครับคุก
มันเป็นคุก
คุกครับครับ
โอ้ได้ข่าวว่าไปเที่ยวมาแล้วแม่นบ่
เอาไปมาแล้วครับ ไปมาแล้ว
สำบายวะอยู่หม้องหั่นน่ะ
สำบายสำบายครับ
เออ
สำบาย
สำบายคือสิออกมา <laughs> โอ้ยอย่าให้เขาไปอีกดอกบ่แม่นแนวเนาะ
กการคุกก็เริ่มจากนี่ครับ
เออเอาเอา
น้ำมันหอยครับน้ำมันหอย
อ๋อสำเนียงแล้วเนาะ
ครับน้ำมันหอยจากประมาณสองซ้อนครับสองซ้อน
สองซ้อนเนาะอืมอืมเอาเอาคนเบิ่งมันก็จะเห็นอยู่ดอกเนาะอืม
ครับ ครับ นี่น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยเอา
ต่อไปก็ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาว
เอาซีอิ๊วขาวเอามันไปใช้ตรงนั้นมันเป็นหนึ่งเข่าบ่โอ้คนละซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาวสัก ซีอิ๊วคนละซีอิ๊วครับคนละซีอิ๊ว
อันนั้นอันนั้นอันนั้นคน
อันนั้นคนครับ
อันนี้ซีอิ๊วอีหลี
อันนี้ซีอิ๊วอีหลีครับ
เออพ่อบ่ทำนี่
เพราะครับเพราะเพราะว่าฝาเขียวน้ำครับฝาเขียว
เออเอาเอา ฝาเขียวฝาเขียวฝา
ซอสซอสฝาเขียว
ฝาเขียวนะ
ครับ
โอเค
สักประมาณ
อืมบ่แม่นใบเขียวเนาะ
ตอนหนึ่งบ่แม่นครับบ่แม่นปลาร้าครับปลาร้าขาดบ่ได้ครับ
ปลาล่าขาดบ่ได้
เพิ่มเพิ่มความนัวครับ เพิ่มความนัว
เพิ่มความนัว
ครับผม
เออถ้าภาษากลางกันให้มันเข้มข้น
ให้มันเข้มข้น
โอ
ครับ
้
สัก
เออเอาเอาโอ้
สองซ้อนครับใส่ไปเลยครับสองซ้อน
สองซ้อนสองซ้อนเอาสองซ้อนสองทัพพี่เออว่าไป
สองทัพพี ประมาณนี้ครับ
เออ
นะครับ
ส่งคือสีนัวครับอยู่ดอก
นัวครับนัว
อืมอืม
กะผงรสดีครับ
อ่ารสดีรสดี
รสดีกะโรยๆเข้าไปพอประมาณครับ
หิวเขาวหิวเขาวครับหิวเขาวไก่ไก่เราไปครับนี่
เอา มันยังอีก ฮะ
หิวเขาวครับ
ยังมาทันแล้ว
หิวเขาวไรหิวเขาวไร
เออ
พอประมาณครับรสดี
โอ้ย
ไอ้ไอ้ขอให้น้องซอยได้อีกได้บ่
ไอ้มีอย่างซอยเข้าไปครับ
ซอยไปไกลๆไป
อ๋อ
ผงนัวครับคู่ผงนัว
เออ ผมนึกว่าอ้าวใส่เข้าไป
ก็ ใส่ให้มันรสชาติมันเข้มข้นจักหน่อยครับ
อืม
โอเคครับ
มันมาปวนอยู่เลยบักกันนั่นนะ
ก็เป็นการคลุกครับคลุกคลุกให้คลุกเข้าให้เข้ากันครับ
อ๋อเออ
หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ
อ๋อเนี่ยขั้นตอนการคลุกเด้อครับเนี่ย
เอาการคลุกครับ
อืม เครื่องในตับไตก็อยู่นี่
อยู่รวมกันหมดเลยครับ
เออแต่แต่แต่อันนี้นี่เอาวะนี่
อ่า หัวหัวบ่เอาครับหัวบ่เอา
อ่าหัวเบาเนาะ
หัวบ่เอาครับ
อืมอืมอืมมันยำยาก
ยำยากครับ
อืม
นะครับ
อืม
เริ่มเริ่ม เริ่มสีสันเริ่ม อันนี้แล้วครับ
สีสันเริ่มเป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บแล้วครับ
อืม
นะครับ คือการคลุกเคล้า
อืม
ต่อไปเฮาก็สิเอาหนึ่งครับไปหนึ่ง
ไปหนึ่งสันบ่
ไปกอกอไฟแล้วก็หนึ่ง
เอาเป็นเจ้าไหนบัดนี้
อ่าหม้อหม้อที่ใส่หนึ่งเฮาสิบ่ใส่หม้อนี่ครับ
เอาก็แม่นหมอนี่สันบ่
บ่บ่ครับใส่ใส่เป็นหม้อหนึ่งครับ
โอ้ หมอหนึ่งเขา
หม้อหนึ่งข้าวเฮานี่แหละครับ
ไปอ๋อเอาเอา
หม้อหนึ่งหม้อหนึ่งข้าวเหนียวเฮานี่แหละครับ
อืม
ครับ
โอ้แนวไหนเนาะบัดนี้เนาะไอ้ก็บ่เคยเห็น เอาเอาเห็นให้เบิ่งต่อรถ
ขั้นตอนต่อไปสิเป็นการเอ่อเอาไก่ใส่หม้อตั้งไฟครับ
อืม
ตั้งไฟ คือจะเป็นขั้นตอนคือเฮาอันนี้แล้วครับ ตั้งไฟให้มันสุกเพื่อที่นี่แหละที่ว่าเขาเอิ้นใต้น้ำนะครับใต้น้ำมันนี่เป็นแบบนี้ครับ
เออเออ เอาเริ่มเลย
ที่ว่าไก่ใต้น้ำครับ
อืม เริ่มเลย
เดี๋ยวไก่ใส่ไปหม้อหนึ่งครับ
ซีอิ๊วขาวเบิง
ครับครับครับได้ครับครับ
เนี่ย
ครับได้ครับ
อืมอืม
เอาไก่ตาไก่เนี่ยใส่หม้อ
อืม
เป็นหม้อหนึ่ง
ใส่แห้งๆอย่างสิเลย
อ่าเฮาเฮาสิมีน้ำน้ำผสมลงไปจักหน่อยครับครู
อ๋อ ตอนนี้ตาก่อน
ครับครับ อันนี้ตัก
ผสมมันเป็นยังไงผสมน้ำอะไรมัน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 เป็นจางบ่
อ่า มันสิแห้งมันสิแห้ง
อืมอืม
อ๋อ
พอเฮาตั้งไฟ
เอาสมมติเอาเอาน้ำใส่เครื่องปรุงมันจะเป็นจางบ่
มันจางมันบ่จางเพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่คือ
เข้มข้น
เฮาปรุงปรุงนี่คือเข้มข้นแล้ว
โอ
ด้ว้ย
เวลาเวลามันเดือดมันหยังมันก็บ่ได้ระอุออกมาข้างนอกนะครับมันระอุอยู่ในหม้อหนึ่งนะครับ
อืม อืมอืมด้วยความที่ว่าเฮาเห็นมาหลายเทื่อแล้ว
ครับ แม่นครับ
ก็เฮาก็ฮู้บ่แล้วเครื่องปรุงใส่ซำใด
ใส่ส่ำใดส่ำใดประมาณเนาะครับประมาณ
อืมอืม
อืมพวกเป็นเสียบนะครับไอ้
อืมเพิ่นทำงานแล้ววันต่อไป
มันมันหอมไหมกินมันหอมดิ
อืม อืมอืม
หอมหอมไหม
ต่อไปก็ตั้งไฟเลยครับ
อืม
นี่ตั้งไฟเลยหม้อตั้งไฟตุ๊บ
หอมเอ็นซีได้ป่ะ
หึ
แม่น
สิบ่ใหม่บ่
อ่าเอาน้ำน้ำน้ำเปล่าน้ำเปล่า
หอมเป้าป่ะ
น้ำเปล่าใส่
โอ้น้ำเปล่ากัน
ประมาณประมาณ
น้ำ
อย่างดีเลยเอา
ครับ ถ้าเฮาถ้าเฮามักอ่ามีน้ำคุกกิ๊กแหน่จักหน่อยก็ใส่เข้าไป หลายแหน่จักหน่อยครับ
อื
คันบ่มักคุกกิ๊กก็
ม
มาคุกคีกันหน่อยเดี๋ยวพอได้จำไหมเนาะ
อ่าคุกกิ๊กพอได้จำครับ เนี่ยครับ
หอมดีเลยไหม
ประมาณ
สิประมาณนี้ครับ
ได้อยู่ได้บ่สู้
ประมาณประมาณเกือบแก้วหรือแก้วแก้วแก้วสั่นเนาะ
ครับ
เออ
ใส่อีกใส่อีกจักหน่อยก็ได้ครับ
เอาเออเออเออ
ใส่พอมันนี่ให้นี่มันนี่จำในยังน้ำเนี่ย
มักน้ำ
เอา
โอเคครับ ประมาณนี้ครับ
คือคือระบาดที่นี่คือคือระบาดที่นี่ซีอิ๊วขาว
ต่อไปก็ หม้อหม้อใส่น้ำครับน้ำเปล่าเฮานี่แหละครับหม้อใส่น้ำน้ำเปล่าเฮา
น้ำเปล่า
ครับ
ใส่เกือบเต็มแล้วเนาะ
แม่นครับเกือบเต็ม
เอา อืม
ครับ
เป็นยัง
เอ้า
ใส่นี่เลยครับแม่นครับ
ใส่สีได้ป่ะ
แล้วก็ต่อไปทิชชู่ครับทิชชู่
ที่ชั่วเอาซีอิ๊วขาว
โอ้
ทิชชู่คือ
ซีอิ๊วขาวหายสงสัยยัง
อ่า
อ๋อไก่อยู่ในนี่
ไก่อยู่ในนี้
น้ำยังทึ่ง
แม่น
เขาเรียนมา
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
โอ
แม่น้
ยบ่แม่นสิไปมุดน้ำให้อ้าย
อะ
อันนั้นดิเขากัน
กิน
นี่เขาเฮ็ดแบบนี้
ยังไงน่ะ แบบผมเห็นเขากันยัง
ไก่มุดน้ำมันนั่นไก่มุดน้ำ
ไก่มันไก่มันน้ำหมู
อันนั้นไก่มุด
โอ้ยซีอิ๊วขาวก็ได้
อะ
โอ้โหงูเลยวะ
นี่เฮ็ดแบบนี้
เออ
เอาเอานี่เอาทิชชู่มาทิชชู่มาสามสี่แผ่นมาเลย
บ่ฮู้ดอกบ่บ่เคยเห็น
สามเดือนเอา
สามสี่แผ่น
อ่า
เออเออเออ
แล้วก็แล้วก็เออแล้วก็วางนี่วางนี่
เออเออ
น้ำ
อันนี้ป่ะ
น้ำซุบซุบลงไปครับน้ำซุบ
โอ้ซุปซุปจังซี่บ่น้ำอ๋อมือซุปเลย
ซุบมือซุบเลยครับ
ไม่ถูกได้ป่ะ ล้างมือไปละ
ล้างแล้วล้างแล้ว
เขาบ่ได้กินน้ำนี่ได้เนาะ
บ่ได้กินครับบ่ได้กินน้ำนี่คือถ้ามันร้อนมันเดือดแล้วเฮาก็ตักออกครับเปลี่ยน
เออ อืมอืม
เปลี่ยนน้ำ
เป็นน้ำ
มันใกล้ใต้น้ำอีหลีตัวนี้
ไก่แต่น้ำครับของแท้ประมาณสามน้ำสามน้ำสิพอดีเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนประมาณยังไงป่ะไป ไว้เวลาสามน้ำอะ
ไว้ไว้ไว้
จะมาไปไว้บ่
น้ำหนึ่งเนี่ยโดนไปได้บัดเด
น้ำก็ประมาณสิบนาทีบ่เกินสิบห้านาทีครับ
อ่าเต็มที่ที่มาที่
เต็มเต็มที่สิบห้านาทีครับ
สามน้ำเนาะ
ครับผม
โอ้ย
สามน้ำ โอ้สามน้ำเลยเนาะ
อัน เห็นไหนล่ะซีอิ๊วขาวอืมหูยังบาดที่นี่
เอาตั้งนะให้มันให้มันให้มัน
เออ เอานี่เนี่ยเหลือเหลือน้อยนึงเนี่ยเออเหลือน้อยนึง
ให้มันฮอดกันให้มันฮอดกัน
เอาตอนนี้เป็นยังไงล่ะอิโซตอนนี้น้ำได้ไปตอนนี้
อ่าตอนนี้น้ำก็เริ่มเริ่มฮ้อนแล้วครับ
ไปหอนนี่ดีวะ
ฮ้อนฮ้อน
อุ้ย
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน
โอ้กัด
คือบ่ต้องให้มันเดือดครับบ่ต้องบ่ต้องให้มันเดือด
ต้องให้มันเดือดหลาย
คือว่าให้มันฮ้อน
เออเออ
ให้มันฮ้อนเขาก็ตักเปลี่ยนน้ำอันนี้คือน้ำแรกผ่านไปแล้วครับ
น้ำแรกเป็นปะ
น้ำแรกครับ
อ๋อ
น้ำแรกผ่านไปเขาเอาน้ำออกก่อนครับ
ผู้ส้มเบิ่งเอาเด้อครับเด้อความเดือดกับสิประมาณนี้ล่ะบ่เดือด
มันบ่บ่ต้องให้ถึงกับเดือดครับ
บ่ต้องให้ถึงกับเดือดแค่เป็นไอขึ้นมา
ครับให้เป็นไอขึ้นมาครับฮ้อนๆเป็นไอขึ้นมา
ว่าง่ายว่าพอชงกาแฟได้
พอชงกาแฟได้ครับ
อืมแล้วก็ตักออกจังซี่เลย
อันนี้คือครับ อันนี้คือน้ำแรกครับ
น้ำแรกเนาะ
เฮากะสิใส่ประมาณสองน้ำครับ
อืมใส่เวลาประมาณ
สองน้ำน้ำน้ำสองกับประมาณสิบถึงสิบห้านาทีครับ
เนาะต้องต้องพอเพื่อไว้เนาะ
ครับแล้วก็น้ำสามนี่ถ้าเฮากระเบิ้งเอาว่าบ่ต้องถึงสิบห้าก็ได้ ประมาณสิบนาทีครับน้ำ
เดี๋ยว
อันนี้สิ
ที่สาม
สิบถึงสิบห้านาทีนี่ประมาณประมาณ
ครับสิบ ประมาณครับ
น้ำ
ได้
ประมาณ
ที่สามก็บ่ต้องหอสิบห้า
หอม หอมมาเต็ม
อันนี้คือเฮาตักน้ำออกเบิดแล้วก็เฮาก็สิเอาน้ำเย็นใส่คืนลงไปครับ
ครับอืม
น้ำเย็น
ก็น้ำเย็นน้ำเย็น
อืม
เอาน้ำเย็นมา
เอาเอาน้ำเย็นมา
น้ำเย็นใน
ไปซีอิ๊วขาวไปเอาน้ำเย็นมา
นั่นมา
เย็นไหม
เออ
ครับ
อ่า อันนี้น้ำสองเนาะ
น้ำสองอันนี้น้ำสองครับ
อืม ใส่วะ
ใส่อีกใส่อีกใส่อีกให้มันซ้ำแมวเก่า
ใส่อีกซ้ำเก่าแล้วเนาะ กระดาษทิชชู่ก็บ่ต้องเปลี่ยนอันเก่า
บ่ต้องเปลี่ยนครับบ่ต้องเปลี่ยน
เออ
โอเค
อืม
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะ
อันนี้คือน้ำสองครับ
น้ำสอง
ก็สิบถึงสิบห้านาทีคือเก่าครับ ประมาณนี้ครับ
เออ
เดี๋ยวมีความร้อนขึ้นมาเล็กน้อยเขาก็ตักออกแล้วก็อีกน้ำหนึ่งครับ
หาจังหน่อยได้อที่ขาวเด้อ
หาจักหน่อยครับ
ไอ้ก็หิวคือกันล่ะ
หิวเลยเลย
ได้เวลาเรียกน้ำย่อยอะ
ยังถือกินหอมนี่ครับ
อืม มีแนวมาจวดขึ้นคักเนาะ
ครับ
แก่ข้าวแก่ยังเนาะ
เอ๊ะ
ขาวๆเนาะ
เออ
ขาวๆนี่คือสิ
เดี๋ยวจะหา
ออกฮ้อนท้องว่าบ้าปุ่นละผมว่า
เดี๋ยวจะหาน้ำ <laughs> เดี๋ยวจะหาน้ำบักตูมมาให้ดอก
เอาตัว
เออ เอาถ่าเนาะต่อไปเนาะ
ครับถ้า
ถ่าอีกน้ำ
อ้ามอีกน้ำหนึ่งครับ
น้ำสองกับถ่าอีกน้ำหนึ่ง
อันนี้น้ำสองถ่ายอีกน้ำหนึ่ง
เฮ้ยไก่ยังไม่เลิกหรอครับเนี่ย
อ๋อ
ฮะไม่ยัง
กินมื้อนี้หรือกินตอนไหนครับเนี่ย
กินมื้อนี้แล้วเนาะ
สิกินบ่เนี่ยสิกินบ่เนี่ย
สิกินอยู่บ่
ก็อยากอยู่แล้วครับแต่ว่า
สิกินอยู่บ่
มียังไงซอยบ่ไอ้มียังไงน้องๆซอยซอยบ่ครับให้ซอยยังบ่ครับ
ซอยไปนั่งอยู่หมองเก่า
โอ้อีกแล้ว
เปียกว่าการมันงานบ่สั่งสิสากินอย่างเดียวนี่แหม่เออซาลานี่ เออเอา
ใส่เลยใส่เลย
นั่นเร็วเลยครับไอ้หิวเขานี่เมียซิมจากตัวเนี่ยไอ้นี่
แม่นหยังอีก
ใครเร็วนะครับนี่บ่ไอ้ไก่ตะหน้าเมียงเนียมขึ้นนั่นเร็วเด้
แม่นหยังอีกบอกให้
หิวเขาไหม
มาดูหมด
บอกให้
ซิมเนี่ยซิมเนี่ยซิมเนี่ย
บอกให้ไปนั่งอยู่ซื่อนี่
เสือนดอกเสือนดอกแล้วแล้วเสือนเนาะ
โอ้
ซีอิ๊วขาว
แล้วแล้วเสือน
โอ้โหผมซิมเนี่ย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 
เอาบางนี้ไปเก็บให้อ้ายเนี่ย
แล้วแล้วเสือน
ซิมเนี่ยซิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วเสือน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
โอ้ยยังวะ
โอ้ยกวนอยู่ตลอดด้วยบางนี่
อันนี้คือน้ำสามแล้วครับ
อืม
อันนี้คือได้ได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้ว
ต่อไปเฮากะสิยกยกหม้อน้ำออกครับ
ยกลง ยกหมอน้ำออกก่อน
มันออกแล้วก็
พร้อมที่จะเอาไปกิน
ต้นหอมผักชีโรยครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพิ่มเพิ่มความหอมเพิ่มรสชาติสีสันรสชาติความหอมครับ
โอ้ต้นหอมที่เลย เออ
เพิ่มเพิ่มเข้าไปเล็กน้อยนะครับ
อ่าโอเคกันได้ขั้นตอนแล้ว
ครับได้ขั้นตอนแล้วครับ
เอาซีอิ๊วขาวไปใส่ละมาเนี่ย
อันนี้ ซีอิ๊วขาว
ไอ้ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
มามาสุกแล้ว
โอ้ย รับอย่างเดียวเลย มามามา
แล้ว อันนี้คือ
เอาด้วย เออ
ยกยกน้ำบอกเลยครับยกหม้อ
เอายกน้ำออกเลย ยกน้ำออกเลย
นะครับ
อ่าหน้าตาเป็นยังไงบัดที่นี่ โอ้ควันห่วยห่วยแล้วบัดโอ้โหโอ้ฮ้อนฮ้อน
นี่เขาก็ เอานี่ออกครับ
เออ
นี่คือ
นี่คือหน้าตาของมัน
หน้าตาของมันครับสีสัน
นี่แหละครับ
ต้นหอมผักชีโรยเลยครับ
หอบนี่ครับ
แล้วก็ยกออกได้เลย ยกยกจากเตาได้เลยโรยเลยครับ
โรยหน้าเลย
เออใช่ได้ปะ
เอา
อ่า
ซีอิ๊วขาวจัดการบ่ลึกเอาซีอิ๊วขาวจัดการเลย
โรยเลยครับ อ่า เทเลย
เออ นั่นละ
นั่นละครับ
เอออ้าวคลุกคือเก่า
คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
เออ นี่แหละครับพี่น้องครับ
นี่คือ เสร็จแล้วครับ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
ตอนสุดท้าย
ของไก่ใต้น้ำเอาบาดเด
ไปเตะ นี่คือยกออกเลยครับ
อ่ายกออกเลยบาดเดสิได้เวลาแล้วครับ พี่น้อง
อ๋อที่หอมเลยปะ
ใส่มือบายรวดมันวะเนี่ยไม่ต้องใส่ซ้อนมันวะ บ่ต้อง อะกินกินกินโอ้ย
เอากินกินเท่า
สมกับสมกับล่อขายล่อถาล่อค่อยเนาะ
นะครับ
ซีอิ๊วขาวเนาะอืม
แขนยากแขนยาก
อืม
เอ้ยไม่กินน้องไอ้เร็วเร็วไปเนี่ยไอ้เร็วกินผมมาไปเถอะไม่ให้
มามามาเข้ามา
เร็ว
เร็ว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 
โอ้ยมามามา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
หวยเขาเรียนอะไรครับได้มีเมนูยังนี่
นี่แหละเว้ยเนี่ยหนึ่งใกล้ได้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
สูตรแล้วครับ
ครับครับครับมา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 
แซ่บบ่
โอ้โหแซ่บมากสุดยอดเลย
แซ่บบ่แซ่บแซ่บ
โอ้ยครับครับเอามา
มาตำบักหุ่งกับแม่เอา
อืม
โอ้ยมันคือเปลือยครับเนี่ยเปลือยดีดิ
คุณอะ อืมเป็นไรน้อง
ครับไอ้เปลือยดีครับ เมนูนี้ผมเคยกินมาก่อนเลยนี่
อืม
แซ่บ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 
ตำบักหุ่งกับมีด้วยเนี่ยอืมตำบักหุ่งกับมีเนี่ย
มาตามห้องว่า
เนี่ย อะน้ำสมุนไพรเอายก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 
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
ยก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 
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
นี่เนาะนี่
ไก่เอ้ย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เห็ดแนวหยังกินกันเนาะนั่นเนาะ
เอามาครับมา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 
เอา
เห็ดแนวหยังกินกันเนี่ยมึง
ไปซื้อของเข้าไปรวนเถอะ
โอ้ไปร้านมันติดไปหลายร้าน
มามาสุกพอดีมามามา
สวัสดีสวัสดีมาก
มีหยังนี่
โอ้ยไม่ยังก่อนไอ้เอโซ
อันนี้ไก่ไก่ใต้น้ำครับไก่ใต้
ไก่ใต้น้ำ
เห็นบ่
น้ำครับ
โอ้บอกเลยไอซิมเลย
ซีอิ๊วขาวว่าซะละนะ
ไก่ใต้น้ำ
แม่ครับแม่ครับไอ้
หิวพอดี
สมกับทาค่อยทารอค่อยบ่
โอ้แซ่บแซ่บเปื่อยเปื่อยเปื่อย
อืม
นี่ขาวไอ้ไก่ไอ้ฝากไว้ไปใช้ละแปดแสนน่ะ
อ๋ออยู่ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น
พี่ใส่
อยู่ญี่ปุ่นครับ เอาทางไปญี่ปุ่นครับดีอยู่ดีอยู่ดี
ว่าเอากินข้าวกันมาดิ
เออกินกินกินมา มาทีหลังเฝ้ากินให้อิ่มเออ
นึกว่าน้ำอืมโอ้โอ้ย ไก่แต่น้ำมันนี่คือแสบแท้เนาะเบิ่งไก่แปดแสนเท่าจะบาทนะฝากไว้กับซีอิ๊วขาวไหมเฮ้ยแปดแสนหายไปใส่ดอกเฮ้ย เฮ้ยแปดแสนลูกพ่อบางซุมนี่กินไก่กูว้าว
เป็นไงมาเนี่ยซีอิ๊วขาวถือใจบ่เออ
ใกล้พี่ดมมัน
ไก่เหนียวไก่ที่แล้วนะ
ใกล้จีเลย
โอ้ยบ่เป็นหยังหนอกเรามีหลายโตอยู่
เฮ้ยวงสูงที่ไปใส่กัน
ฮะ
วงสูงกินไก่กูเฮ้ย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 